อย่าคิดว่าคุณพี่จะชนะนะคะ
ฉันอยู่ต่ำกว่านี้อีกนิดเดียวฉันจะตบเธอให้คว่ำจิกหัวขึ้นมา ประจานต่อหน้านักข่าวที่มันเยอะแยะอย่างเงี้ย
โชคดีจ้ะ เราจะเล่นอะไรกันนะลูก บางทีก็อายนะไม่ได้เล่นนานโอ๊ยตายแล้วมีใครจำได้บ้างว่าเราสองคนเล่นละครเรื่องอะไรกันคะ
เมียหลว
เมียหลวง
ง
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าดรวิกันดาภาคแบบว่ากระทันหัน
นะไม่เจอกันนานมากเดี๋ยวเราไปเมาส์กันข้างหลังค่ะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ 26 ปีไหมคะ
26หรือ25
26เลยเหรอ
ก็
ตอนนั้นอายุ
ดรวิกันดา
ก็น่าจะนานนะเพราะพี่54แล้วอะ
ตอนนั้น 18 อะ
มันน่าจะนานอยู่
ตอนนั้นเราอายุ18ตอนนี้เรา 44 26เลยเหรอ
18
26
น้ำตาจะไหล
26 ปีในตำนาน
26 ปีพี่แอนยังสวยอยู่เลยดูดิ
นี่ เห็นไหม
พี่แอนยังสวยเหมือนเดิมอ่
ได้ซีนไปอีก
เป็นไงบ้างคะการโคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรอบ
ะ
26 ปี
เป็นไงคะพี่แอน
ก็ จริงๆแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ คือหมายถึงว่าเบนก็เหมือนเดิมเบนก็ยังแบบยังสวยเหมือนเดิม แล้วก็แบบคือยิ่งวันนี้ ผมทรงนี้ทำให้รู้สึกว่า
นะผมทรงนี้นะ เป็นออนอิน
<laughs> รู้สึกเหมือนตอนอายุ18ไหมคะ
เหมือนออนอินผมได้แต่หน้าล่ะค่ะพี่
<laughs> หน้าก็ได้หน้าก็ได้อยู่แต่ตอนนั้นสนุกมากๆเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ เนาะสนุกแล้วจริงๆก็เป็นละครที่แบบทำให้คนนึกถึงเราเหมือนกันนะพี่แอนเนาะ
ใช่ใช่ แต่ใน 26 ปีที่แล้วเนาะแบบดรวิกันดาก็จะเป็นอะไรที่นิ่งๆ
ใช
แล้วก็ดูแบบขรึมๆ
่
คือเป็นแบบ โอ้โห เงียบ ไม่เหมือนยุคเมื่อกี้นะคะ
<laughs> ไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนเมื่อกี้ที่แสดงนะคะ เมื่อกี้ที่แสดงคือเป็นแบบว่าเป็นแบบ ยุคในปีแบบว่า 68
ใหม่ๆแล้วคือจริงๆจะบอกว่าในยุคนั้นๆเนาะเราก็ เรียกว่าอะไรดีอะตอนนั้นเป็นเด็กมากอะ18คือเด็กมากแล้วก็แบบยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พระเอกก็เป็นพี่จอนนี่แอนโฟเน่เนาะแล้วก็พี่แอนนี่คือแบบต้องบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของวงการละครเลยคือเป็นนางเอกเบอร์หนึ่ง แล้วเราก็คือเป็นตัวกระเปียกอะไรสักหนึ่งอยู่ตอนนั้นยัง
ไม่จริงไม่จริงคือจริงๆสนุกมากเพราะว่าแอนก็ไม่เคยได้รับบทอะไรที่รู้สึกว่าเป็นดรวิกันดาที่มันเป็นอะไรที่มันต้องอดทนอดกลั้นมันแบบมันเก็บกดอยู่ในความรู้สึกอยู่ตลอดแต่ว่าณยุคปัจจุบันสมัยนี้ก็คือแบบว่ามันไม่มีแบบนั้นละคนก็คือต้องฟาดมาถึงก็ต้องฟาดกลับอะไรอย่างเงี้ย
มันเก็บกดเนาะ ถ้าย้อนถ้าเอาตอนนี้พี่อยากเล่นเป็นบทไหนคะพี่
โอ้ยพี่ก็เป็นดรวิกันดาได้แต่เอาแบบฟาดๆหน่อยค่ะเหมือนเมื่อกี้
เอา ไม่
เขายืมบทพี่ป๊อกมาใช้เมื่อสักครู่
ถ้าเป็นยุคนี้ความแซ่บ
TikTok กับ TikTok ช่วยแม่ไว้
ความแซ่บของออนอินจะลดลงไหมคะถ้าสมมติได้กลับมาเล่นยุคนี้
ถ้าแซบโอ้
หรือว่าจะเพิ่มขึ้น
ถ้าเล่นตอนหมายถึงว่าถ้าเล่นในยุคนี้แล้วเรากลับมาเล่นเนาะ
ค่ะ
เราว่าเราต้องแซบกว่าตอนนั้น
อื
เพราะว่าตอน18ยังไม่มีผัวค่ะ
ม แล้วตอนนี้ยอมได้ยังไงในเมื่อสามีคุณแซ่บขนาดนั้นเมื่อกี้ดิฉันไปจับมาแล้วโอ้โหแข็งปังอ่ะ
โอ้ตาย นะพี่
ดิฉันไปลูบมาแล้วอ่ะ
พอถึงเวลาเล่นตอนนี้ inner น่าจะมาเต็มคิดว่า <laughs> น่าจะสนุกดีนะพี่แอนเนาะเออ
เนาะเออค่ะ